เอ่อทุกอย่างวัตถุดิบก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มาจากบ้านเราเอง
อืม
นะครับก็เรามา
สรุปแล้วเรานำเข้าน้อยมากนะ
นำนำเข้าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับมีมีแค่ข้าวเอ่อข้าวอินเดีย
อ่า
แล้วตอนนี้ก็กำลังพัฒนา
ชื่อว่าอะไรนะบัสมาติหรือข้าว
ใช่ครับข้าวบาสมาติ นะครับแล้วก็ไม่นานบ้านเราจะปลูกได้ด้วยครับ
อ่าก็ง่ายขึ้นเท่ากับว่าต่อไปเนี่ยเราใช้วัตถุดิบของบ้านเราเอ๊ะแล้วผมเห็นป้ายมีรูปคุณและมีเชฟกระทะเหล็กอะไรด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับผมก็เคยออกรายการเอ่อที่เชฟกระทะเหล็กครับ
เชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์ผมผมดูบ่อยรายการนั้นน่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
แล้วก็วันนั้นคุณไปแข่งกับเชฟเอียนใช่ไหมแล้วก็มีการปรุงอาหารที่แบบพัฒนา
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเครื่องเทศ
เพราะถ้านั่นน่ะผมบอกว่าเนี่ยจะชัดเจนอย่างเลยว่ามันมีการพัฒนาการที่เป็นรสชาติไทยๆแล้วกินง่ายแล้วอะไรแล้วนะเพราะอาหารอาหรับเนี่ยเน้นเครื่องเทศ
ใช่ครับทุกคน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็อาหารอาหรับอินเดียนะครับก็เครื่องเทศนี่เป็นหลัก
เป็นหลัก
ครับ
ของไทยก็ไม่ใช่น้อยนะเครื่องเทศของไทยๆเนี่ย
จริงๆน่ะเครื่องเทศของคนไทยอาหรับใช้เก่งกว่าคนไทยครับ
ใช่ ใช่ <laughs> คนไทยไม่รู้
<laughs> ครับอันนี้แหละกะบับจินอันนี้คือกะบับ
อันนี้ตัวจริง
ใช่ครับคำว่ากะบับเนี่ยมาจากเอ่อเป็นภาษาตุรกีอ่ากะบับคือเป็นเนื้อบด
เนื้อบด
เนื้อเนื้อบดเหมือนเหมือนลูกชิ้น
อ๋อสรุปนะที่เขาทำนั่นมันไม่บดอ่ะก็ไม่ใช่ต้องไม่ใช่เลย
ไม่ไม่ใช่กะบับครับอันนั้นเสียบอันนั้นอันนั้นเสียบเอ่ออะไร
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ชาวาร์มาภาษาตุรกีเหมือนกันเรียกว่าชาวาร์มาครับอันนี้แหละครับกะบับคืออันนี้
อืม ถ้ากะบับแท้ๆต้องแบบนี้
ใช่ครับ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยอยากให้มาศึกษาเงี้ยเพราะว่าเรื่องของการอาหารโดยเฉพาะมุสลิมนะผมอยากเห็นมุสลิมเนี่ยที่แบบเราต้องยอมรับก่อนว่ามุสลิมในโลกมากขึ้นทุกวัน
ได้ครับ ยินดี ได้ครับ
แล้วก็พวกพวกทุกวันเนี่ยเราต้องขนาดพวกแถวตะวันออกกลางเนี่ยชอบอาหารไทยชอบมากินที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งอาหารของโลกด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อันนี้โดยเฉพาะที่เราเราก็ผ่านอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนกันอยู่มาตั้งแต่เด็กๆกันนะ
ใช่ครับ
ก็บอกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นแหล่งอาหารฮาลาลที่ดีของโลก
ไทยรักกัน ไทยรักกันสื่อสารด้วยหัวใจ แม้ต่างกันทางศาสนาไม่มีปัญหาเรารักกันได้ด้วยมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงใยในแผ่นดินนี้ คือแผ่นดินไทย